ที่เป็นวันที่13มมกราคม2 5งพัารสาิสองที่บอกวันไว้ก็เพื่อว่ากันหลงเรื่องที่จะคุยต่อไปนี้ขอให้นามว่าพระอรหันต์มาโปรดความจริงคำว่าพระอรหรันต์บรรดาแต่พุทธบริษัทคงจะไม่ใช่อรหันต์แท้ แต่ว่าตัวของท่านเองมีความเข้าใจว่าท่านเป็นพระอาหารหันต์จึงให้สับตามนี้ขอเล่าเรื่องความเป็นมาให้ทราบสำหรับวันที่ที่เกิดจำไม่ได้แน่นอนบรรดาท่านพุทธบรัษัทเพร <c oughs> าะว่าเวลานี้อาการทางร่างกายไม่ดีมากมันป่วยหนักมีการทุดโทรมลงไปทุกวันเกรียทุกวัน ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้คงจะทนไม่ไหวเข้าใจว่าคุณจะอยู่ได้ไม่นานนักก็ขอในวันประมาณวันที่สี่หรือวันที่ห้าเอาตามนี้ก็แล้วกันอาจจะไม่โตรงรจำไม่ได้เวลาลงไปรับแขกเวลาบ่ายโมงเสร็จเจก็ลงไปถึงก็มีญาติโยมพุทธบริษัทคอยอยู่ประมาณสิบคนเสร็จ และที่เก้าอี้พระนั่งก็มีพระอยู่องค์หนึ่งขอเรียกว่าพระจะเป็นพระประเภทไหนนะั้นไม่ทราบรุปร่างทมทวมที่ว่เนื้อเต็มไม่ถึงัะอ้วนพุ้ยมากนักผิวคล้ำผมดีวนคล้ำพอมองดูปั๊บก็ทราบทางด้านจิตใจเห็นใจของเธอมีสีดำมาก มันดำสนิทแล้วก็มีสีแดงแทรกหน้าของเธอไม่ยินแยมแจ่มใสจินนาอีกนิดใช้เวลาครึ่งวินาทีก็ทราบว่าเธอมามามา,มาร่วมกับมานะคือการถือตัวถือตนเพราะลักษณะใจสีแดงบอกถึงความยินดีในความรู้สึกของตัวเอง มีความยินดีในความรู้คิดประตัวเองบรรลุมรรคผลเป็นพระอาหารหันต์แล้วก็ดูต่อไปอีกนิดให้วิลาอีกเสี้ยวของวินาทีก็ทราบว่าการมาของเธอวันนี้ไม่ได้มาด้วยศรัทธาไม่ได้มาด้วยความเรื่องใสไม่มีธุระต้องการจะมาอดคือว่าแสดงการท่านลงว่าฉันคือพระอาหารหันต์ เมื่อความมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ไม <c oughs> ่แปลกใจเพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของเรื่องคือว่าการรับแขกเ็บรรดาแทนพรุบริษ,ษัทมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงทุกวันแต่และววันก็มักจะมีบรรดาแทนพรุบริษ,ษัทมีกําลังใจต่างกันถือว่าเเรื่องธรรมดาธรรมดาของโลกมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนแบบนี้ ต่อมาหลังจากนั้นเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายคนถามปัญหาต่างๆตามความข้องใจเมื่อตอบแล้วตามความสามารถในการตอบก็ไม่แน่นอนนะเพื่อตอบถูกเสมอไป <c oughs> แต่เมื่อว่างพระองค์นั้นก็เข้ามากราบลักษณะการกราบของเธอรู้แลประกอบด้วยความทนงน สายทาคเิตายของเธอมองเกล้าวความจริงจะเป็นลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นทั้งสัปกติของเธอก็ได้เมื่อเธอกราบเสร็จตามความรู้สึกก็คิดว่าพระองค์นี้มาในฐานะศัตรูแต่ได้ว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาย่อมไม่ถือว่าใครเป็นศัตรูใช้เมตตาความรักกุณายความสงสารเป็นพื้นฐาน อาการอย่างนี้เคยอดทนมาได้แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าวันนี้อดทนได้ไหมในเมื่อเธออยากเธอบอกว่าทีถามปัญหาทั้งสองข้อก็คอยบอกให้เธอถามได้เธอถามข้อแรกว่าท่านที่บรรลุสุขวิปัสสโกแล้วจะบำเพ็ญเพียรต่อไปเป็นอภิญญาสมาบัติได้ไหม ก็ตอบถือว่าตามปกติท่านที่ได้แล้วท่านไม่ทําต่อกันเพราะว่าพระอรหันต์่ม่พระสิ้นตัณหาในการจะทําทต่อก็เป็นการมีความอยากแปรอารมณ์ของตัณหาถ้าจะาถามว่ามุ่งดีคือต้องการเจริญปัญญาสมาบาัติเปสมาธิขั้นสูงทำไมยังเรียกว่าตัณหา ก็ต้องขอตอบให้บรรดาท่าพุทธบริษัททราบว่าการที่เป็นพระอาหาันแล้วกับการทรงอภิญญามีผลต่างกันอาหารหันมีผลส,สูงกว่าอาภิญญามากอาภิญญา,าเป็นเพียงเครื่องมือในการฝึกนการตัดกิเลสในเมื่อพระาหันด้ตัดกิเลสเรียบร้อยแล้วต้องมาซื้อเครื่องมือทําไมกันต้องหาเครื่องมือทําไมกันก็เรียกว่าลบอารมณ์ลงต่ํา ทำอารมณ์ต่ำโนมาก็ถือว่าเป็นตัญหา <c oughs> คืออยากดีอยากเด่นแต่ความจริงไม่ได้ตอบเธอขนาดนี้ตอบเธอแต่เพียงว่าในเมื่อท่านได้กันแล้วโดยมากไม่มีใครทําต่อแล้วเธอก็ถามต่อบไปว่านิวรณ์เกิดจากอะไรอาจจะมาฟังแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะตอบว่านิวรณ์เกิดอวิชชาจเกโดยจากอาวิชชาเธอก็จะหาว่าเล่นลิ้น ก็คำว่า,าวิชานี่เป็นศัพท์ยกยอยของความโง่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิเลสท,ที่เกิดขึ้นมันจากอาวิชชาทั้งหมดอวิชชาอาวิชชาเป็นแม่ปาดใหญ่ก็ตอบทีว่า,านิวรณ์มันเกิดมาจาก,ม,กมาเปิดพระภา,าก,การเกิดของคนเพราะอาศัยกิเลสตัณหาป่าทานอกสนุรกรรมเป็นเครื่องเสื่อมสอนเคือ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองอย่างนี้เธอไม่พอใจถ้าเธอก็กราบกราบคำว่ากราบของเธอไม่ได้มีความเคารพแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรก็เบาใจคิดว่าเธอถามเท่านี้ก็ดีแล้วเมาเธอก็ลุกกลับไปเห็นเธอสะพายบายก็นึกในใจว่าเวลาบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงนี้เธอจะไปบิณฑบาตท,ที่ไหนถ้าต่อมาบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อเธอหายรับกลับไปแล้วก็ปรากฏว่าวันที่11มกราคม2532ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจดหมายฉบับนั้นลงมาที่5มกราคม2531นแสนดงว่าเธอลงพอ,องผิดบรรดาท่านพู้บริษัทลายมือของเธอเป็นคนเขียนหนังสือเก่ง <c oughs> แต่บางตัวก็วัดอ่านไม่ออกแปลว่าการลงพอสอบผิดแะได้เมื่อแสดงตนเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ก็ต้องคิดถ้าหากว่าเขียนธรรมดาธรรมดาลงพอสอผิดอันนี้ไม่เป็นไรการจะยืนยันความเป็นพระอรหันต์นั้นลงพอสอผิดอันนี้ก็แสดงออกว่าความจริงเธอไม่ใช่พระอรหันต์ ใจของเธอดำตามปกติคือนิวรณ์ไอ้ใจดำนี่ยมันเป็นโมหะบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าดำสนิทมันเป็นอวิชาถ้าสีแดงเป็นความยินดีในความดีที่มีอยู่ตอนนี้ดำมากแล้วมีสีแดงจุดหนึ่งมันแดงว่าเธอยินดีในความรู้ที่เธอได้แล้วตามข้อความเขาจดหมายเธอเขียนอย่างนี้คือต่อ,อเธอเขียนว่า สายเหนือนี่คงจะแบ่งเป็นสายๆนะการประกาศศาสนายของคณะนี้คงจะแบ่งออกเป็นสายเธอเขียนว่าสายเหนือ5มกราคม2531แต่ความจริงพศ2532ถึงหลวงพ่อฤาษีเหลืองดำหมอัคคปุญโญภิกขุหรือสุปปพุทธะ ผู้เป็นโลกเรื่อนในอดีตกลับมาเกิดแล้วบทในพระพุทธศาสนาแล้วปี30แล้วได้ตัดสรูตามพระพุทธองค์แล้วฟังให้ดีนะทันจะยังไม,ไม่ไม่พูดครััียวจดหมายที่บอกท่านจดหมายมาบอกท่านจงอย่าสอนนิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เหลอะเทอะไปเกินไป เราขึ้นมาพบท่านถามปัญหาท่านสองข้อหนึ่งวิปัสนาล้วนสำเร็จแล้วต่ออภิญญาได้หรือไม่สองนิวรห้ามีมาได้อย่างไรเพื่อดูว่าท่านจะได้นิพานแล้วหรือยังสุดท้ายท่านตอบโ,โง่ๆมีก็มีมาตั้งแต่กำเนิดหากไม่มี หากไม่มีนิวรนก็ไม่มีการเกิดในวัฏฏะผมจะขอบอกให้ว่าตัวนิวร์ห้าเ่องการเป็นตัวสังขารที่สองในหลักปฏิจจสมุทบาทเหตุที่เกิดนิวรนห้าเพราะมีอวิชาเป็นพื้นฐานเดี๋ยวขอพิจารณาหน่อยนะเพราะมีอวิชาเป็นตัวนำท่านสอนคนไปน,นิพพาน แต่ตัวท่านยังไม่ถึงนิพพานเลยท่านมีแต่จะเอาลาบสการะู้อื่นเขาหน้าด้านที่ไม่อยากที่ไม่อยากจะฉีหน้าท่านที่ท่านรับแขกนั้นก็เป็นเพราะเหินงแก่หน้าท่านท่านตายไปเข้าแน่อวัยภูมิท่านไม่ต้องบอกพระวิสุทธ์และคนอื่นไปหลอกท่านตีเสมอพระพุทธโอสุดท้ายนี้ ยาหนักเรื่องนี้ผ่านพระพิสุปุญญาชัยนางสกุลบุตรามนางสกุลนี้อ่านไม่ชัดนะานางสกุลนี้อ่านไม่ชัดสำนักวัดรองเตยทองเตยไหนอย่าลืมนะให้เขียนตอนท้ายว่าพระพิสุปุญญาชัยบุตรงามนางสกุลไม่แน่นอนสำนักวัดรองเตยใหน แต่ชื่อข้างบนของท่านบอกว่าผมอักขะปุญโยพิโคหรือว่าสุปปาพุทธะความจริงสุปปาพุทธะน,น,น่าจะก่อต่อท้ายมันต้องต่อว่าสุปปาพุทธะกุติสุปปาพุทธะผู้เป็นโลกเรือนแต่ความจริงจดหมายเนี่ยต่รมาก็ไม่วิจารณ์เพราะอะไรไหมเพราะเป็นจดหมายที่บอกชัด ว่าท่านเองเก่งปฏิจจสมุปบาทแต่ก็เก่งไม่จริง <c oughs> ถ้าจะใช้คำว่าวิชามันก็ครอบโลกก็ปล่อยท่านไปเถอะเรื่องของท่านอย่าไปสนใจเลยนะทุกคนฟังแล้วอย่ากโกรธถ,ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้เรื่องในพุทธศาสนาเขาบอกว่าวัดน้านี้นะคัดเศตตอนนี้แลว้วก็หนังสือตอนนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่ใช่นิทานและไม่ใช่นิมิต เรื่องนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทต่อไปก็คุยเรื่องเล็กๆนน้อยอาจจะมาเองก็เป็นคนงมงายมาก่อนในการก่อนใครพูดเรื่องนิพพานไม่เชื่อคนนิพพานมีสภาพสูงเข้าว่าอย่างนั้นต่อมาหลวงพ่อปานวัดบานองคงโคซึ่งเป็นอาจารย์ท่านเห็นว่าเรามีสันดานชั่วหรือมั้ง ก็ส่งให้ไปหาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำาระสิเจริญหลวงพ่อไป็นเด็กหลวงพ่อสดอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็ทำได้ตามทุกคนที่ว่าพื้นฐานมีอยู่แล้วต่อมาวันหนึ่งประมาณเวลาหกทุ่มเศษหลังจากทำวัดสวดมนต์เจริญกรรมาฐานกันแล้วหลวงพ่อสดนั่งคุยชวนคุยคนอื่นก็กลับหมดก็อยู่ด้วยกันประมาณสิบคน วันนั้นท่านก็นบอกว่าฉันมีอะไรจะเล่าให้คุณฟังคือพระที่ไปถึงนิพพานแล้วมีรูปร่างเหมือนแก้วหมดตัวเป็นแก้วแล้วก็นึกในใจว่าดูข้อ,อนี้ไปมากแล้วนิพพานเขาบอกมีสภาพสูญแล้วทำไมจะมีตัวมีตนเนี่ยท่านก็ยังคุยต่อไปว่านิพพานนี่เป็นเมืองแต่ว่าเป็นทิ์พิเศษเป็นทิ์ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก มีพระอาหารหันต์มากมายคนที่ปณนิพันธ์ได้เขาเรียกพระอาหารหันต์จะตายมาเป็นเรววัตจะตายมาเป็นพระก็ตามก็ต้องถึงอาหารหันต์ก่อนเมื่อถึงอาหารหันต์ก่อนแล้วก็ตายตาย,ตายแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นร่างกายเป็นแก้วหมดเมืองก็เป็นแก้วสถานที่อยู่แลปลาไปได้ยับอาตมาก็นึกในใจว่าเราข้อนี้ไปเยอะ ตอนก่อนก็ดีสอนดีมาตอนนี้ที่จะไปมากไปแล้วแต่ก็ไม่ค้านฟังแล้วก็ยินยิ้มท่งจก็คุยต่อไปว่าเมื่อคืนนี้ท่านขี่ม้ากแก้วไปเมืองนิพานหาคนแล้วแล้วต่อมาคุยไปคุยมาท่านก็นบอกว่าท่านคงจะทราบเพาท่านไม่งงเท่าเด็ดเมืพระขนาดรู้นิพานได้แล้วยางอื่นก็ต้องรู้หมด แต่ความจริงคำมารู้หมดในที่นี้นะบรรดาท่านบริษัทไม่เสยรู้เท่าพระพุทธเจ้าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ควจะรู้ก็สามารถรู้หมดท่านก็เลยบอกว่าเธอเธอดูดาวดวงนี้นะดาวดวงนี้สุกสว่างมากว่าเดี๋ยวฉันจะทําให้ดาวนี้รีบปรีลงจะค่อยๆหลีลงจนทั้งมองเห็นแสงดาว ท่านชี้ให้ดูแล้วก็มองต่อไปตอนนี้เริ่มรลีและเริ่มรลีละแสงดาวก็รีไปตามเสียงของท่านในที่สุดรลีที่สุดไปนีแสงดาวท่านถามว่าเวลานี้ทุกคนเห็นแสงดาวไหมก็ตอบี่าไม่เอาไม่เห็นแสงขอรับท่านบอกว่าตอนนี้ไปดาวจะเริ่มค่อยๆสว่างขึ้นทีระน้อยๆจนทั้งถึงที่สุดแล้วก็เป็นไปตาม พอท่านทำถึงตอนนี้ก็เกิดความเข้าใจว่าข่าวความดีที่วิชาความรู้ที่เรามีอยู่มันไม่ได้นหนึ่งในล้านที่ท่านมีแล้วฉะนั้นคำว่านิพานมันต้องมีแน่ท่านมีความสามารถอย่างนี้เกินที่เราจะูดคิดครูบาอาจารย์ต่างๆที่ศึกษามาในด้านกรรมฐานก็ดี แล้วที่ศึกษาคุยกันมาก็าดีที่ท่านรู้จริงท่านก็ไม่ปฏิเสธนิพพานคำว่านิพพานศูนย์ท่านไม่ยอมพูดไปถามท่านเขาว่าถามนิพพานศูนย์หรือท่านหนึ่งตั้งใจที่สุดก็ไปถามสององค์คือหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อหน,นองถามว่านิพพานศูนย์หรือท่านตอบว่าถ้าคนใดศูนย์ก็นิพพานคนนั้นก็เลยนิพพานศูนย์ แต่คนไหนไม่สูญจากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานไม่สูญก็วมกว่ามนิพพานไม่สูญแน่ที่ต่อมาพระพอร่อสดท่านยืนยันเอาจริงจังจริงจังต่อมาท่านสงเคราะห์คือนั่นเองท่านก็ะสงเคราะห์บอกว่าเรื่องต้องการทราบนิพพานเขาทํากันอย่างนี้ท่านก็แนะนำวิธีการเขาท่านรู้สึกไม่ยาก พราะเราเดินจะมาเดือนแล้วตามพื้นฐานต่างๆถ้าบอกว่าใช้กําลังใจอย่างนี้ทําอารมณ์แบบนี้ตั้งจิตแบบนี้ทําตามท่านทุกอย่างเวลาผ่านไปประมาณทักิ0นาทีรู้สึกวันหลานมากหน่อยทุกคนก็ไม่ปฏิเสธที่นิพพานมีจริง เณริพานเป็นแก้วแพลวพราปรยัปพระคณนิพานทั้งหมดเป็นแก้วหมดแต่ไม่ใช่แก้วฟันเป็นแก้วเดินได้คือเปล่งเปล่แพลวกาวเหมือนแก้วสวยงามระยับทุกอย่างที่พูดตีนึกถึงบุญคุณพระสดท่านจะไม่หายไม่มีคุณมาก,กรวมความเวลานั้นเราอย่าเป็นคนโง่อาจจะมีจิตดำเทมทึกเติดความจริงเขงาพูดตามความเป็นจริงเวลานั้นจิตไม่ดำ จิตสายเปลนงแก้วแต่การแผลวพราวของจิตไม่มีการสายเปลนงแก้วในะเวลานั้นเป็นฌานโลกีฌานสูงสุดให้กาลังนะั้นจะเพราะเวลาในฌะานโลกีนี้เอาจริงเอาจังจะไม่ได้นะ,จะเจ้าตลอดเวลานี้ไม่ได้เพราะว่าอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์และท่านก็นสั่งว่าหลังจากนี้ต่อไปทุกทุกปวจงทําอย่างนี้จิตต่อถึงนิพพานทุกวันตามที่ควรทาได้ อย่างน้อยที่สุดจงพบนิพพานสองครั้งคืนหนึ่งเช้ามืดจะเป็นการที่สองก่อนหลังจากนี้ไปเธอกลับไปแล้วสีหลังกลับมาหาชั้นใหม่ชั้นจะสองเมื่อได้ลีลามาอย่างแน่นแล้วก็กลับมาหาครูบาอาจารย์ดมคือนลำขพาปนพอขึ้นจากเรือก็แปรายกปุบพบหลวงพ่อปานอยู่หน้าท่าท่านเห็นหน้าได้ท่านก็ยิ้มว่ายังไง พ่อนักปราท์ทางหลายเจือนิพพานแล้วใช่ไหมตกใจก็ถามว่าหลวงพ่อทราบหรือครับบอกเออข้าไม่ทราบรือว่าเทวดาเข้ามาบอกบอกว่าเมื่อคืนที่แล้วมานี่หลวงพ่อสดฝึกพวกเองไปน,นิพพานใช่ไหมก็กราบเตียนที่ว่าใช่ก็รับท่านบอกท่านแหละเป็นของจริง <c oughs> ของจริงมีตามนั้นหลวงพ่อสดจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ ก็ถามว่าถ้านหลวงพ่อจะสอนเองจะได้ไหมท่านก็ตอบว่าฉันสอนเองก็ได้แต่ปากพวกเธอมันมากมันพูดมากดีไม่ดีก็พูดไปพูดมางานเขาแขนงก็มากงานก่อสร้างก็เยอะงานรักษาคนก็ไปติดงานนัษาคนมีเป็นโรคก็เป็นประจำวันไม่มีเวลาว่างถ้าเธอไปพูดเรื่องนี้ผ่านฉันสอนเข้าฉันก็ไม่มีเวลาอยู่ เวลาจะรักษาคนก็จะไม่มีเวลาที่จะกอ่อสร้างวัดต่างๆก็ไม่มีฉันหวังจะส่งคราะห์ในด้านนี้เพียงที่ยกเพ่องได้ส่งขึ้นเพ่อไปหาหลวงพ่อสดก็ถามว่าหลวงพ่อสดและข้าู้จักกันดีหรือก็ท่านก็นตอบว่ารู้จักกันดีมากเคยไปสอบซ้อมกรรมาฐานด้วยกัน สอบกันไปสอบกันมาแล้วต่างคนต่างตันเสมอกันก็นรวมความว่ากำลังไล่เรียกกันอันนี้บรรดาท่านพุทธริษ,ษัทนี้จุดหนึ่งที่จะมาแสดงที่ความงู้กับครูบาอาจารย์ในบริการหนึ่งก็มีเรื่องหนึ่งี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเรื่องมีมาในธรรมบทมีพรามคนหนึ่ง อาจะมาอาจจะจําชื่อผิดเพราะไม่ได้ดำหน่อสีหมาไม่ได้ดูมาเวลานี้ก็ป่วยร่างกายไม่ดีสมองแย่อย่านึกว่าไนเพลียลงทุกวันทุกวันนี้มันจะอยู่ไปถึงไหนก็ไม่ทราบคงไม่นานนะักมีพามคนหนึ่งถ้าจําชื่อไม่ผิดก็มีชื่อว่าติกสะชื่อไม่ขอพูดดีกว่าาอจจะผิดขพราภัยด้วยถ้าผิด มีพรามคนหนึ่งถ้ามีความรู้สึกตนเองว่ามีความรู้มากมีลูกศิษย์ลูกหามากประกา,าศศาสนาคำว่าศาสนาคือคำสอนสอนคนเป็นลูกศิษย์ลูกหามาแต่พรามคนนี้มีกรณีพิเศษคือใช้เหล็กพืชคาดผัถ้าใครก็ถามว่าทำไมใช้เหล็กพืชคาดผงคาดผัรอบตัวเลย ท่านบอกว่าวิชาความรู้ของท่านมีมากาท่านเกรงว่าวิชาความรู้จะระเบิดออกมาพุงจะแตกตายนี่มันก็เหมือนเหมือนกันนะนะก็เกรงว่าพุงจะแตกแล้วเล็กเพื่อขัดผงไว้แต่ฟางคนนี้มีความรู้พิเศษอย่างสามารถรู้สภาวะคนตายได้ คือคนตายแล้วไปเกิดที่ไหนไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นเปรตเปเสวยกายเปสตดชันเปมนุษย์เป็นเทวดาไ้เป็นผมเขาทราบได้แน่นอนถูกต้องเพียงแค่เอากระโหลกศีรษะของคนที่ตายแล้วมาแล้วเล็บกรีดไปเล็บจะติดอยู่ในฐานเชี่ยวเกิดในถ้าติดตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นจะบอกว่าเกิดที่ไหนต่อมาเขาเข้ามาใกล้สำนักองค์สมเด็จพระจอมไตร ก็ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเขาก็อยากจะเบ่งคงจะเบ่งเหมือนเหมือนกันอยากจะเบ่งทัพพระพุทธเจ้าจึงให้คณะศิษย์ของเขาแห่ห้อมล้อมเข้าไปหาพระพุทธเจ้าเขาก็ไปถามปัญหาพระพุทธเจ้าหลายๆอย่างพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบตการตอบพระพุทธเจ้าอาจจะมีหลายีลาย ตอบตรงไปตรงมาบ้างตอบเลี่ยงเผยชักบ้างตอบแบบอนุโยคบ้างในการตอบแบบนี้เวลาเรียนน้อยเขามรดาจึงพุทธศา์จะไม่จึงจจะไม่พูดในฝั่งว่าตอบแบบไหนไปยังไง <c oughs> ต่อมาองค์สมเด็จพระจอมใจเห็นก็หมดปัญหาท่านก็ถามว่าทําไมจึงเอาเด็กมาคัดเหล็กมาคัดผงเขาก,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 ก็บอกว่าความรู้ของเขามากเพลงพงจะระเบิดเพราะความรู้ ความรู้ระเบิดออกมาพุงมันแตกตายเขายัางโกรธตายสมเด็จพระจอมใจถามว่าความรู้พิเศษของเธอมีอะไรเขาก็ตอบว่าเอาหัวกะโหลกมาจะบอกได้ทันทีว่าใครไปเกิดที่ไหนเอาหัวกะโหลกปุตุชนมาเขาตีเขาบอกได้เลยคนนั้นเกิดที่ไหน,นคนนี้เกิดที่นี่ทั้งหมดตอบถูกหมดพระเจ้าก็ยอมรับ ต่อมาพากกระเจ้าอากรโหลกศีสษะพระรหันที่นิพพานแล้วอย่าลืมนะบรรดา่านพทธบริษัทพระรหันที่นิพพานแล้วไม่ใช่กระดูกละเอียดเหมือนกันหมดที่ยังเป็นท่อนๆยังมีอยู่เยอะไม่ใช่่าต้องละเอียดเหมือนกันยิ่งพเป็นพระรหันจะเข้าใจผิดมีคนเข้าใจผิดสูงมากเอาก็โหลกศีรษะพระรหันมาให้ก็ปรากฏว่าเขาไม่รู้เลยปีติไม่ติด ตอบไม่ได้องสมเด็จพระจอมใจจึงตัดว่าพระองค์นี้นผ่านิพานแล้วเขาไม่รู้จักคําว่านิพานก็อยากจะศึกษาต่อไปอง์สมเด็จพระจอมใจก็ตอบว่าถ้าจะเรียนเป็นของไม่ยากเรียนได้แต่ว่าต้องแต่งตัวเหมือนกันถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันนี่เรียนไม่ได้ถ้าไปการที่สองต้องเหล็กพืชออกก่อนความรู้ก็เธอยังไม่มากยังไง,ไงก็คงจะไม่แตก ในที่สุดเธอก็ยอมรับยอมบวชเมื่อบวชแล้วฟังเทศเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าเล็กน้อยเขามารู้รอรหาตผลเป็นพระอรหาตผลพร้อมบร,ริสัมมิธาย,ยานนิรบรรดาท่านพุทธบริศัทเรื่องคนที่มีความเข้าใจในความรู้ว่ามีมากเป็นอย่างพรามคนนี้ความจริงก็ไม่มากจริง ยังอาตจจมาก็เช่นเดียวกันที่ไปหาหลวงพ่อสดท่านท่านสอนทั้งทั้งที่ท่านสอนมาแล้วก็ยังมีความเครือบแพลงสงสัยในเมื่อท่านพูดตนิพผ่านและแสดงว่าความรู้ยังไม่หมดอรบรรดาท่านพโทธบริษัทไม่ลาเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีตอนนี้ก็ต้องขอลากันก่อนแต่ก่อนจะลารายการนี้เป็นรายการธรรมะขอยืนยันว่าเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงไม่ใช่นิทานไม่ใช่นิมิต พระบรรดาบรรดา,ดา,าท่านสาวกท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจงมีความสุขจากทำสี่ราการคือหนึ่งการการให้เป็นปัจจัยเกิดความรักสองปิยวาจาพูดดีเป็นปัจจัยเกิดความรักสามการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งเป็นปัจจัยเกิดความรักสี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนเป็นปัจจัยเกิดความรักอรหันดาท่านพุทธอิสัต์ เวลานี้ก็จนจะหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์คุณผลจงมีเดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี